เดี๋ยวบ่าวสงกจะลงเก็บผักบุ้งนะครับทุกคน ก็ทักทายสบายดีทุกคนนะ วันนี้เราก็มาเจอรอบดึกๆ เหมือนกันนะครับ มืดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวนี้มันก็มืดแล้วเนาะ <laughs> เว้าภาษาไทย ภาษาไทยปนลาวเนาะ ก็ขอโทษขออภัย เพราะว่า
เงินไม่ออก เราต้องช่วยตัวเอง
ก็เดี๋ยวอ้ายสะเงิกเพิ่นจะลงไปเก็บผักบุ้งเด้อทุกคนเด้อ นี่ ยามดึกๆ ແລ້ວ. บ่าวมาดว่าบ่าวมาดสิลง แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิลงเองเนาะ ว่าบ่าวมาดว่าบ่าวมาดสิลง โอ้ นี่ ผักบุ้งเฮาก็อยู่ทางหลังห้องเฮาเลยนี่ นี่ อ้ายสะเงิกเพิ่นลงแล้ว โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวคุให้อ้ายสะเงิกก่อน โย่ คุตัวนี้เลย นี่ เดี๋ยวปีนขึ้นก่อน เอา สะเงิก เอาเลย ฮับวะ สะเงิกเพิ่นก็ลงเก็บ ปุ๊บ <laughs> อยากมืดๆ หน่อยหนึ่งเนาะ คือว่าวันนี้วันที่ประมาณท้ายเดือนเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
30 เต็มๆ เลย
30 เต็มๆ เนาะ ก็คือเงินเดือนยังบ่ทันออกนะทุกคนเด้อ ก็เลยแบบว่าได้เก็บผักบุ้งไปใส่หมี่หรือว่าคั่วกินเนาะ คั่วกินกับข้าว
ออกไว้เงิน
อันนี้ก็อยู่ตามทุ่งนานี่แหละทุกคนนี่ มืด เดิก บ่แม่นเดิกดอก ประมาณจักโมงล่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงเนาะ 8 โมง เดี๋ยวเบิ่งตัวจริง โอ้ 8 โมงแท้ เดี๋ยวอ้ายสะเงิกเพิ่นก็เก็บ บ่ฮู้ว่าสิเก็บได้หลายส่ำใดเนาะ คือว่ามื้ออื่นอ้ายสะเงิกเพิ่นพักเวียกแด่นะ ก็เลยแบบเก็บแล้วก็กักตุนไว้แด่ เพราะว่าผักบุ้งหลาย อู้ ปลาหลายเด้นี่
ปลาขาว
ปลาขาวน้อยอะ เต็มเลย <laughs> อ้ายสะเงิกเพิ่นก็เก็บไปเนาะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ทางสะเงิกเพิ่นก็เก็บได้แล้วเนาะ โอเคแล้ววะ พอแล้ววะ โอเค เดี๋ยวเพิ่นจะยื้อให้เฮาฮับเนาะ เฮาสิฮับได้บ่ ตำคิ้วเฮามั้ง เอามา
สูงแล้วไอ้ที่บอก
เดี๋ยวเบิ่งว่าอ้ายสะเงิกสิขึ้นได้บ่เนาะ <laughs> ດຽວສະເງີກກໍຊິຂຶ້ນນີ້ເດີ. ຂຶ້ນກຳແພງເລີຍ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່? ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ ອຶບ ໂອ້ໂຫ ລະວັງເດີ. ເອົ້າ ຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາຊິລອດບໍ່ບັດນີ້? ເນາະ ເຫັນໄໝ ໄອ້ສະເງີກ ນີ້ ປີນຮົ້ວປີນກຳແພງໄປເອົາຜັກບົ້ງເນາະ. ນີ້ ຮຽບຮ້ອຍ. ດຽວມາສະຫຼຸບເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດ. ນີ້ ໂອ້ຍ ດຽວເຂົ້າມາໃນຫ້ອງກ່ອນ. ເປີດໄຟ ຕຸບ ໂອ້ໂຫ ນີ້ ໄດ້ຜັກບົ້ງທຸກຄົນ ນີ້ ວ້າ ໄດ້ຫຼາຍຂະໜາດ ເຂົ້າໄປບຶດດຽວເນາະ. ນີ້ ໂອ້ຍ ຜັກບົ້ງ ອາຫານລ້ຽງຊີບ ອາຫານຕົ້ນເດືອນເຮົາ ກໍຜັກບຸ້ງນີ້ແຫຼະດີທີ່ສຸດເນາະ. ຕອນນີ້ ດຽວມື້ໜຶ່ງເຮົາຊິຕົ້ມໃສ່ໝີ່ບໍ່ ຫຼືຊິເຮັດຫຍັງກິນເນາະ. ເຕັມເລີຍ ສະເງີກເຮັດ. ດຽວແຊ່ນ້ຳກ່ອນ ດຽວລ້າງນ້ຳອີກທີໜຶ່ງ. ຊູ ອັນນີ້ຄືໝໍ້ເຂົ້າເຮົາເນາະ ໜຶ້ງຄືເກົ່າ ຄືສຸກແລ້ວເດ້ນີ້. ນີ້ ເອົາອ້າຍ ດຽວລ້າງຜັກບົ້ງກັນເດີ. ໂອເຄ ເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວນີ້ເຮົາກະເອົາຊິມາຕົ້ມໃສ່ໝີ່ກິນເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ກໍມີສາມຫໍ່ ແລ້ວໄຂ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍຈະມີຜັກບົ້ງທີ່ເຮົາໄປເກັບມາເນາະ ຈະປະມານນີ້ເນາະ. ນ້ຳກຳລັງຟົດ. ສ່ວນອັນໂຕນີ້ເຮົາເຮັດໜ້ອຍດຽວເນາະ ມື້ອື່ນເຮົາຈະຂົ້ວກິນເນາະ ແຕ່ມື້ນີ້ຄືເຮົາຊິຕົ້ມໃສ່ໝີ່ເນາະ ເພື່ອເປັນອາຫານເສີມໃສ່ໝີ່ເນາະ. ນີ້ ແລະຍັງມີອີກເນາະທຸກຄົນ ຍັງບໍ່ໝົດເນາະ. ນີ້ ຍັງຫຼາຍເນາະ <laughs> ຄືວ່າເກັບມາເຕັມຄຸເລີຍ ຍັງໃຊ້ບໍ່ໝົດເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປຕົ້ມໝີ່ກິນ. ດຽວມາຈະຕົ້ມໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ວ່າເປັນແນວໃດເນາະ. ອາຫານທີ່ແບບງ່າຍໆ ພາສາ <laughs> ເງິນທ້າຍເດືອນເນາະ ບໍ່ແມ່ນມະນຸດທ້າຍເດືອນ ມະນຸດເງິນເດືອນເນາະທຸກຄົນ. ກໍຄືວ່າທ້າຍເດືອນກໍຈະປະມານນີ້ເນາະ. ນີ້ຜັກບົ້ງເຮົາສົດໆ ນີ້ອາຫານງ່າຍໆ ແລ້ວກະກິນງ່າຍນະທຸກຄົນ. ກໍມີໜັງຍຳອີກເນາະ ແຕ່ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ເຮັດເນາະ ເຮົາຈະເຮັດແຕ່ເທົ່ານີ້ກິນກ່ອນ ເພື່ອນອນເນາະ ເພື່ອກິນແລ້ວກໍນອນຊື່ໆເນາະ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍ. ດຽວປິ່ນກ້ອງໜ້າມານີ້ເນາະ ເວລາສຸກມັນກໍຈະເປັນແບບນີ້ທຸກຄົນ. ນຸ ไปถอดไฟกัน จู นี่ ຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ ໄປ ໄປກິນ ໄປ ເດີກິນ. ສູງມາແລ້ວ ຮ້ອນແລ້ວໃຊ່ໄໝ?
ຕຳມື
ຜົມຮ້ອນ. ສາຍໜ້ອຍໆ ໄປ ກິນທຸກຄົນ. ຈານ້ອຍອະ ຕາ ຕາ ເອົາ ເຂົ້າ ເຂົ້າເລີຍ. ເອີຍ ຜັກບົ້ງ ຜັກບົ້ງເມື່ອກີ້ໄປເກັບເນາະ ສົດໆເລີຍ. ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່?
ສວນ
ເມືອງດີນະເນາະ. ອາຫານທ້າຍເດືອນ. ມີແຈ່ວອັນນີ້ ເອົາແຈ່ວ ໄດ້ເນາະ <laughs> ລົດເອົາເຂົ້າເລີຍ. ເອົາມາເນາະ ເຂົ້າກັນ. ເດີ ເຂົ້າຫ້ອງກັນເລີຍ. ແລ້ວກໍກິນອ່ະ
ການເຜົາເລີຍ.
ຄຳໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນ. ຮ້ອນ.
ไม่เจอ
เฮ้ย
อืม ใส่สองด้าน
คั่วให้สิแซ่บเนาะ คั่วซี้นหมูเนาะ
เอาสด
เนื้อคือบ่คั่วทุกคน คือว่า ห้องว่ามาอยู่มันบ่มีเกลือแป้งนัวครับ คือว่าเขาเจ้าอันล็อกแล้วนะ แล้วก็บ่อนซื้ออันเกลือแป้งนัวมันอยู่ไกลอะ ก็เลยบ่ได้ไป คือว่าเฮากินแบบง่ายๆ นี่ก่อนเนาะ อาหารท้ายเดือนเด้อ
เดือนหนึ่งคือทอดไข่เนาะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายนะทุกคน พาทุกคนมาเบิ่งวิถีชีวิตเนาะ การเลิกเวียกมาแล้วก็ท้ายเดือนก็จะประมาณนี้นะทุกคน อาหารเรื่องการกินเนาะ ที่เป็นลูกจ้างเนาะ ลูกจ้างอยู่อันบ่อนเฮ็ดเวียกก็คือเฮาเป็นกรรมกรรับจ้างอะนะเนาะ ก็เงินเดือนยังบ่ทันออก เฮาก็จะกินประมาณนี้นะทุกคน กินไปก่อนเนาะ เพื่อสำซา ประมาณมื้ออื่นมื้อฮือนี่แหละ ประมาณมื้อฮือเนาะ ประมาณวันที่ 2 ที่ 3 น่าจะได้เงินเดือนแล้วเนาะ ก็คือเฮาจะมาเฮ็ดอีหยังแซ่บๆ ให้กินเนาะ
เรียนชอบว่า เรียนชอบตลอดนะ
ใช่ ส่วนสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้อำลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะ ฝากทุกคนถ้ามักคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์เนาะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้มากับช่างเงิกก็จะได้อำลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย